เช็ดเลย เช็ดเลย ใครฉี่เช็ดเลย เช็ดเหมือนที่แม่เช็ด เช็ดเลยครับ ชินะเช็ดเลยครับ เหมือนที่แม่เช็ด เช็ดยังไง เช็ดฉี่ยังไง เช็ดฉี่เลย ใครฉี่ ใครฉี่ครับ ไม่ได้ อย่าเพิ่งเอามาพิง อันนี้ไม่ใช่ เราฉี่อ่ะ เราฉี่ตรงนั้น เราฉี่เราเช็ดก่อน เช็ดฉี่ก่อน เช็ดฉี่ก่อน เช็ดให้เกลี้ยงเลย เช็ดให้เกลี้ยง เช็ดให้สะอาด เช็ดฉี่ให้สะอาดเลยนะ ใครฉี่ตรงไหนเช็ดตรงนั้น เช็ดเลยครับ เก่งลูกเก่ง โอ้โห ชินะเก่ง เช็ดฉี่ตัวเอง อ่ะไปเลยนู่น ตรงนู้น ตรงนู้น นู่น ชินะ ไม่เอาอย่าเพิ่ง ยังไม่เสร็จ นี่ เราฉี่ตรงมุมนู้นลูก อ่ะ ไป ไป ไปเช็ดตรงนู้น เช็ดให้แม่หน่อย ช่วยแม่ทำงานบ้านหน่อยครับ ถูกต้อง ไม่ได้ นี่ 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 เราฉี่อยู่อะ เช็ดก่อน เช็ดฉี่ให้แม่ก่อน ใครฉี่ตรงไหนอะ เช็ดก่อนเลย เช็ดฉี่ก่อน เออ เช็ดก่อน เช็ดก่อนลูก เช็ดฉี่ก่อน เช็ดเหมือนที่แม่เช็ด แม่ทำยังไง เราทำอย่างนั้นเลยครับ ช่วยแม่ทำงานบ้านลูก จะได้เป็นเด็กเก่ง เด็กขยัน เด็กดี ผู้ชายช่วยแม่ทำงานบ้านน่ารักจะตาย เดี๋ยวแม่ให้นมเป็นค่าแรง เนาะ เก่งมากเลยชินะยอดเยี่ยม เนาะ ภูมิใจลูก เก่ง เก่งที่ช่วยแม่ทำงานบ้านเก่งลูก แม่ภูมิใจในตัวหนูลูก แม่ภูมิใจมากๆครับ